สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาตลาดนัดโนนสะอาดค่ะพี่น้อง แม่ค้าเห็ดนะคะ วันนี้เป็นแม่ค้าเห็ดฟางคือเก่าพี่น้อง อ่า ส่วนสำหรับคุณนายสมหมวยเพิ่นก็ไปขุดมันนะคะมื้อนี้เพิ่นไปฮ้อนฮ้อนหัวมัน ไปท่อนฮ้อนหัวมัน อ่า ใส่รถสิบล้อนะคะ กับคุณตาคุณยายคุณพ่อ กับน้องชายกับลูกสาวเพิ่นเนาะ อ่า คุณแม่มาตลาดผู้เดียวค่ะมื้อนี้ อ่า พอดีเห็ดออกหลายก็เลยได้ลากมาตลาดพี่น้อง มาฮอดตลาดแล้วโนนสะอาดฮ้อนฮ้อนพี่น้องคะแดดเต็มเลยค่ะ แดดเปรี้ยงๆพี่น้อง หิวข้าวก็ไปกินข้าวเปียก บรรยากาศฮ้อนๆกินฮ้อนๆพี่น้องคะบ่รู้ว่ามื้อนี้สมหมวยบ่แม่นเป็นลมแดดแล้วบ่ป่านนี้ <laughs> มื้อนี้แดดคักเมื่อวานบ่แดดนะคะ สมหมวยเก็บมันมันก็ยังมีลมมีอ่าฝนตกรินนะคะเมื่อวานครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าสำหรับมื้อนี้แดดเต็มๆเลยค่ะ ขนาดโนนสะอาดเฮามาตลาดก็ยังแดดร้อนจัดนะคะ พี่น้อง อ่า มื้อนี้คุณแม่ออกตลาดผู้เดียว ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะแหน่เด้อค่ะ แวะซื้อเห็ดไปทำกินพี่น้อง ไปซุปไปนึ่งไปแกงเนาะ ทางตลาดนัดโนนสะอาดข้างวัดนี่นะคะ อ่า เป็นตลาดนัดน้อยๆแต่ว่าคนก็ย่างดีพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อเห็ดไปเฮ็ดกับข้าวกินแลงเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดสดๆตัดมาใหม่ๆค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จั่งใดคุณแม่ก็ขอเป็นแม่ค้าขายเห็ดก่อนเด้อ อ่า ผู้ใดอยากก็แวะมาทักทายแวะมาอุดหนุนได้นะคะ เห็ดคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีค่ะ มื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ